สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
โฟกัสเองค่ะ
ฟิล์มนะครับ
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่นนะคะ Roblox ด่านอะไรคะพี่เบม
ด่านนี้มีชื่อว่าด่าน Panic นั่นเองนะครับผม
นะคะก็เป็นด่านเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่เบมด่านเนี้ย
ด่านนี้จะให้เราทำภารกิจก็คือหาของใน
ในห้างอ๋อ
ห้างเนี่ยเอามาสแกนใส่กับของที่เขากำหนดไว้ให้ให้ถูกต้อง
อ๋อพี่เบมคะปีศาจใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะใช่ปีศาจก็คือเครื่องดูดฝุ่นโฟกัส
โอ้โห ว้าวโคตรฝุ่น
วันนี้เราจะมาเอาตัวรอดกันเข้าใจไหม
โห
อ่ะเกมเริ่มแล้ว
มาแล้ว
ซึ่งมันจะมีโหมดตอนเช้าก่อนนะโฟกัสซึ่งตอนเช้าเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นก็จะเป็นมิตรกับเราแต่พอตกกลางคืนเนี่ยโฟกัสเราจะโดนเครื่องดูดฝุ่นไล่ล่านี่ไงกัสเห็นไหม นี่อันนี้คือของพวกเนี้ยกัสเห็นข้างล่างนี่ไหม ก็คือเราก็ต้องเอาของตามที่เขากำหนดมาให้ครบ
อ๋อแล้วเราจะดูตรงไหนพี่เบม
เดี๋ยวรอก่อนรอกลางคืนก่อน มันจะมีเครื่องมาให้พอเราทำครบ3อย่างใช่ไหมเราก็สามารถโดดหลุมหนีได้
ก็คือเราเก็บของได้เลยป่ะหรือว่าต้องรอก่อน
เก็บของเลยตอนนี้เก็บของเลยก็ได้
อ้าว ไม่ทันแล้วอ๋อใช่เก็บ
อ่ะตอนนี้มืดแล้วอุ้ย
โอ้ยเฮ้ย เอ้าไม่เป็นเหรอ
อ้าวพี่เป็นเหรออุ้ย ดูสิเจอคนแล้วด้วยโดนฉันแหน่โดนคนนี้ใครอ่ะเฮ้ยขอสักที เธอจะไปไหน อี มาดูหน่อยโอ้ย เมียจะไล่คนนี้มาหาฉัน ให้ฉันกินหน่อย
ไม่มีแล้วโฟกัสหาครบแล้วไงต่อ
ฮะ แกก็ต้องทำครบ3อันอะ
อ๋อโอเคเข้าใจ
มีหลายอันโฟกัส ขอไล่แต่นายเลยแล้วกัน
เนยแตงโมเนื้อ เนยแตงโมเนื้อ
จำได้ไหมจำได้ไหม คือเกมนี้ต้องใช้ความจำด้วยนะครับทุกคน
ก็คือต้องให้ตรงแบบว่าอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะเบล
ได้
ไม่หาแตงโมไม่เจออ่ะ
เหรอ
เออ
งั้นฟิล์มช่วยหาไหมฟิล์มช่วยหาไหม เซอร์ไพรส์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลือหนึ่งหัวใจแล้วนะโฟกัส ผมบอกเลยผมก็ไม่ยอมน้องผมเหมือนกันนะครับตอนนี้ กันเป็นไรอ่ะ ไง แล้วฟิล์มขอกินคนนี้หน่อย วันนี้ผู้เล่นเหลืออีก4คน
โฟกัสหาแตงโมไม่เจออะเมื่อกี้โฟกัสไปส่งผลไม้มาแล้วอะ
อ้าวเหรองั้นต้องลองไปหาใหม่หรือเปล่า
หรือว่าแตงโมหาย
แตงโมอยู่ที่
ไม่ไปกินเข้าไปแล้วเหรอ
ฟิล์มไม่ได้กินไปซะหน่อย
อะไรอะโอ้ยโทษโทษอุ้ยไม่น่าเข้าไปตรงประตูเลยเฮ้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 ย
ฮะ
ยายยายยายโอ้ยจะครบอยู่แล้ว
จะครบอะไร
โอ้ย
เหลือกี่อัน
อีกอันเดียว
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไปดูอะ
แกล้งแบบวิ่งวิ่งวิ่งหลอกแล้วกัน กับอะไร
โอ้ย
ทิชชู่กับอะไรทิชชู่กับอะไรทิชชู่กับอะไร
อาจจะ อยู่ไหนอะ
อ่ะทิชชู่กับอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะนี่ไงชื่อแบบนี้
ครบไหมนี่
ตามมาทำไมอะพี่
ก็อยากรู้ไงโฟกัสทำอะไรเก็บของเป็นยังไงบ้างโอ้ยติดติดเดินติด หาทางออกหาทางออกเนี่ยทางออกใกล้ใกล้ใกล้
เย้ต่อไปผมก็จะไว้ชีวิตพี่ฟิล์มบ้างถ้าสมมติเป็นโอเคไหม
โอเคโอเคโอเคมางั้นเราไปล็อบบี้กันนะ
โอเคได้
กดล็อบบี้กัน
คุณพี่ฟิล์มเอาจริงๆก็มันอยู่เนี่ย
ไม่รู้ หรอ
มันแบบมันลุ้นไงตาหาของแล้วพอแบบเครื่องดูดฝุ่นวิ่งตาม
ใช่ เราไม่รู้ว่าของมันอยู่ไหนบ้างไง
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยตกใจ
ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่ตอนนี้พิมคิดว่าเก็บของน่าจะแบบ
ให้มันใช้อยู่ที่นี่ตลอดไปเลยได้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
เก็บของที่คิดว่ามันน่าจะมีโจรในโจรนะครับนี่ไงเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยตอนเช้าก็น่ารัก
อุ้ยพี่วันนี้น่ารักมากเลยดูดิ
ดูดิ หยิบดิอุ้ย โอ้ไม่เราถูกล็อกแล้ว
ถูกอะไรแล้วอะอุ้ย
เฮ้ย หมาเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่
เครื่องดูดฝุ่น
มีอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไม้ไผ่อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้
อันนี้
นี่ไงทิชชู่เรามีอะไรทิชชู่
อันนี้กับผม
กับ กันต้องหากับขนมปังยาวนะครับคุณผู้ชม
น่ากลัว
กัดท่องมาเลยนะพอกัดลืม มีอะไรนะแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
ที่ โฟกัสเฮ้ยแซนด์วิชทิชชู่ขนมปังยาว
อ๋ออะไรนะเอาใหม่ดิแฮมเบอร์เกอร์สตรอเบอรี่
แซนด์วิช แซนด์วิชไม่ แซนด์วิชนี่ไงแซนด์วิชทิชชู่
เนื้อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งขนมปังยาว
อะไรนะอะไรบ้างนะ
แซนด์วิชทิชชู่ขนมปังยาว
แซนด์วิชทิชชู่
ขนมปังยาว
โอเคแล้วขนมปังยาวอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
โอเคจบอันนี้แล้ว
แล้วเจอยังอ่ะขนมปังยาวอ่ะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม้ไผ่มั้ง
ไม้ไผ่ไม้ไผ่คุกกี้ ไม้ไผ่คุกกี้อะไรอ่ะฮะ
ไม่รู้ไปกลับดูใหม่สิ
ไม้ไผ่คุกกี้
อุ้ยอะไรอะโฟกัส
มามันตามมากันดู
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่คุกกี้ก่อน
พี่ฟิล์ม
อะไรอะ กันหนีโฟกัสหนี
ไม้ไผ่คุกกี้อันนี้
ไม้ไผ่คุกกี้อันนี้
พี่
ไม้ไผ่คุกกี้อันนี้
ฟิล์มกันดูพี่ฟิล์ม
ระวังนะโฟกัส
พี่ฟิล์ม
วิ่ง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  ไปที่ไหนไปที่ไหน มาช่วยน้องก่อนนะ
ไม้ไผ่หาย
น้องไผ่ตรงสวนผักโฟกัส
เมื่อกี้โฟกัสหยิบมาครบแล้วอ่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรเอาไม่ได้
อย่า มีเพื่อนโดนกินต่อหน้าฟิล์มเลย
ไม้ไผ่ คุกกี้อันนี้โอเค
นี่ครับเล่นลายนี้ไปคุณเสร็จแล้วเหลืออีกอันเดียวโฟกัส
เอาโฟกัสด้วยได้ไหมนะ
นี่ไงกล่องนี้ไงใช่ไหม
นี่ไงเจอแล้วโอเค พี่ฟิล์มเราโฟกัสด้วยนะ
ทันปะ
เฮ้ย พี่ฟิล์ม
อะไร ระวังโฟกัส วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวโฟกัส เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย
ตามโฟกัสอะ โอ้ยไม่สนใจพิมพ์เลย และเราก็
มันเอาโฟกัสคนเดียวเลยอะ
เขาน่าจะเป็น FC โฟกัสน่าจะชอบโฟกัสมากเขาอยากขอลายเซ็นโฟกัสหรือเปล่า เขาขอลายเซ็นโฟกัสกันเราไม่ให้ลายเซ็นเขาสิ
โอ๊ยตายแล้วอ่ะ
อ้าว
เอาไม่เรียงตามก็ได้เหรอ
ไม่เรียนก็ได้
อ้าว แล้วกันเรียกทำไม
ไม่รู้
งงไหม
งงมาก
แม่
อ่ะ นึกว่าทัน
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย
ใช่ครับผมก็บอก
ก็คือแบบนี้มันมาก
ก็สนุกดีนะครับก็สามารถชวนมาเล่นกับเพื่อนๆได้นะเล่นได้ตั้ง 17คนเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาตั้ง16คนรวมตัวเองก็กลายเป็น17คนมาเล่นกันนะครับแล้วก็หนีผีกันสนุกดีนะครับทุกคนโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
แล้วก็น่าอ่ะ แล้วก็ ใช่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดอยากพวกเรานะคะเล่นด่านอะไรนะคะก็บอกมาได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราก็ต้อง
ใช่ครับ ขอให้ไปเลย ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน